อย่าเพิ่งจองที่ไหนถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ใครไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ กับเจ้า Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับ กับโปรโมชั่นดาวเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เล็กจะแต่งอะไรให้บ้าง จะคุ้มแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ของแต่งชิ้นแรกนะครับผมโลโก้ Xpander Cross นะครับที่ฝากระโปรงหน้าตัวนี้นะครับ เล็กเลือกติดเป็นสีดำให้กับลูกค้านะครับ เพื่อตัดกับตัวรถสีขาว ลูกค้าจะเลือกเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับผมแล้วแต่ความชอบเลย ชิ้นต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นในตัวของสเกิร์ตนะครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับ อันนี้จะเป็นของ Sport Rider M นะครับผมตัวนี้ก็ยังติดตั้งตัวไฟ แอล อี ดี มาให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับผม ต่อมาทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ Xpander Cross ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยชุดอ่าสเกิร์ตเขาจะมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเก่าของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะไม่มีตัวสเกิร์ตข้างมาให้นะครับผม ต่อมากันสาดนะครับกันสาดสี่ชิ้น อันนี้เล็กก็แถมให้กับลูกค้าทุกคันเลย แต่ว่าคันนี้เนี่ยรอการติดตั้งเท่านั้นเอง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเป็นเบ้านะครับผมเบ้ามือเปิดเบ้ากันรอยประตูนะครับผมอันนี้เล็กก็แถมให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันแต่ว่าคันนี้ก็รอการติดตั้งนะครับ ฟิล์มนะครับผม ก็ติดให้รอบคันเลยเป็นเกรดเซรามิกพรีเมียมนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับติดให้รอบรอบคันเลยนะครับผมต่อมาภายในนะครับเดี๋ยวเล็กพาไปชมภายในกัน ภายในเล็กก็แถมสครับเพจนะครับผมกันรอยนะครับผมสครับเพจหรือคิ้วชายบันไดนะครับผมอันนี้เล็กก็แถมให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ข้างในเล็กยังเปลี่ยนนะครับผมหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว พร้อมกับจอเพดานขนาด สิบสอง นิ้วให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เอาไปเลยครับแพ็ค แพ็กเกจชุดแต่งคุ้มๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับผมจองรถกับเล็กเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับก็มาชมในเรื่องของตัวสเกิร์ตนะครับผมสเกิร์ตท้าย อันนี้ที่เล็กติดให้ลูกค้าก็จะเป็นในเรื่องของตัว ท่อเหลี่ยมนะครับสเกิร์ตท่อเหลี่ยม แล้วก็ยังมีนี่ครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับผมยังไม่พอเพิ่มความปลอดภัย ทั้งกล้องถอยแล้วก็ เซ็นเซนเซอร์ถอยให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม โปรโมชั่นของเล็กยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เล็กยังแถมนะครับ ค่าบำรุงรักษา ห้า ปีดูแลดีถึงใจนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ที่ศูนย์มิตซูทั่วประเทศให้ฟรีไปเลยนานถึง ห้า ปีนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ท่านไหนที่สนใจ โทรมาหาเล็กเท่านั้นนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 แถมให้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับผมกับโปรโมชั่นดาวเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เล็กย้ำให้ทีนะครับว่าแต่งอะไรให้ไปบ้างนะครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับผม โลโก้ Xpander ที่ฝากระโปรงคิ้วกันสาดนะครับ เบ้ามือจับสครับเพจกันรอยนะครับผม จอหน้า Android และจอเพดานกลาง เซ็นเซอร์ถอยนะครับผมแล้วก็แพ็กเกจดูแลรักษา ห้า ปีดูแลดีถึงใจนะครับ มูลค่าของตัวแพ็กเกจเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแล้ว ถ้าลูกค้าเข้าศูนย์เองทั้งปี แต่ว่าอันนี้เล็กฟรีให้ไปเลย ห้า ปีนะครับผม อย่าลืมนะครับ ลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ อย่างนี้นะครับ โทรหาเล็กนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 เท่านั้นนะครับ ใครไม่ดูใครไม่จองเดือนนี้ถือว่าพลาด